ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในงาน Rap Battle ออนไลน์ครับผม ชื่องานว่า Race Game นรก อะไรสักอย่างหนึ่งอะ อะไรนะ อะไร อะไร Rap Battle สักอย่างหนึ่ง ใช่ครับ แล้วเราก็กำลัง อัดวิดีโอเพื่อว่าจะ ให้ทุกคนได้ไปดูกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยเดี๋ยวจะปล่อยลงใน คชาบาเทอร์นะฮะ ไม่รอก่อนก็ได้ เพราะยังไม่มีใครเขากำลังเกณฑ์คนเข้ามาอยู่ ใช่ เราเพิ่งดู ใช่ แต่ ไม่ได้เดิน ยังไม่เห็นใครเลยเค้น นี่ไง follow วะล่ะ วู้ฮู้ฮู้ ถามว่าเราดู Rap Battle ในไหนเราดูกันใน Gather ครับ ที่เคยให้ทุกคนได้เล่นครับผม ใช่ครับ Race Game นรก โอ้ยหลง สวัสดีทุกคนนะครับ Is it raining there? No. ใช่ นะครับ ทำอะไรครับพี่ชาอยู่ใน Gather ครับ อยู่ใน Gather Town ครับผมกำลังมาดูงาน Rap Battle ออนไลน์ครับ น่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้มีโอกาส ได้ไปงานอะไรแบบเนี้ยสักพักแล้วอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบพอมีงานอะไรแบบนี้ในรูปแบบออนไลน์แล้วเราก็แบบเฮ้ยอย่างน้อยมันก็ได้ดูอะไรแบบเนี้ย ว่า ไปดิ ไม่ใช่ ว่า โอเคโอเคโอเค โอ้ยหลง You have eaten? Nope. โอ้ยอยู่ไหนวะเทียนสีเทา <laughs> เฮีย ใช่ มันแบบมัน shuffle warp อะ shuffle gateway เออ เราควรอยู่นิ่งๆก่อนตอนเนี้ย แม่งเอ้ย ไปไปไปลองอีกแป๊บนึงเผื่อเจอ Yes. ว้าว ว้าว ไปแล้วนะ